สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมหลายท่านด้วยเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำปืน meta ซีซั่นที่ สิบเอ็ด นะครับ เรียกได้ว่า meta นี้คือเรียกได้ว่าสมดุลมากนะครับ ในเป็น meta ที่สมดุลอีกอีก meta หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะรีเป็นซีซั่นหนึ่งใหม่แล้วเนาะในปีใหม่นะครับ ก็ มันค่อนข้าง meta แล้วก็ patch พวก patch ปืนอะไรค่อนข้างจะนิ่งและ bug ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาอัพอะไรมาเนี่ย bug ก็จะตามมาเนาะเดี๋ยวนี้ก็แก้ให้มันแบบดีขึ้นแล้วเนาะทางเกมก็ดีครับทำให้ผู้เล่นสนุกนะครับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าทำให้มันโอเค happy ขึ้น นะครับผมใครที่ยังไม่ขึ้น rank Legend นะครับก็น่าจะสิ้นปีแล้วน่าจะใกล้รีแล้วมันก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับใครหาเทคนิคการลง rank อะไรเงี้ยก็ไปหาดูคลิปเก่าๆในช่องผมได้นะครับ นะประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมคลิปปืน meta ในซีซั่นที่ สิบเอ็ด นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอ่อสายแรกนะครับที่ผมจะบอกก็คือสายที่เรียกว่า เอ อาร์ แล้วกัน Assault Rifle นะครับ Assault Rifle เนี่ยมีกระบอกไหนแนะนำบ้างซีซั่นนี้ซีซั่นนี้ผมให้แค่สองกระบอกนะครับอันดับหนึ่ง เลยก็คือไทยี่ห้านะครับ ทำไมต้องเป็นปืนนี้ปืนนี้เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ เอ อาร์ ที่โกงที่สุดนะครับตอน buff มาในซีซั่นสิบนะครับแล้วมันก็ยังโกงอยู่ดีแล้วก็ไม่โดน nerf สักทีนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันต้องใส่เอ่อแม็กอันนี้ใช่ไหมมันต้องใส่แม็กอันไหนวะ นี่มันต้องใส่แม็ก damage มันถึงจะยิงสี่นัดตายนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่ก็สี่นัดตายแล้วนะครับนะก็เลยให้มาใส่เนี่ย fast reload สี่สิบสองนะครับ คือเซตนี้เป็นเซตนักแข่งเลยนะครับผมนะ อันนี้ผมก็ไปลองเอามาเล่นก็โอเคไหมก็โอเคนะมันก็เล่นได้อะแล้วแต่คนนะครับคือถ้าเราแบบจับปืนนี้จนช่ำแล้วเนี่ยตั้งแต่เล่นเกมนี้แรกๆผมก็เล่นปืนนี้เลยนะครับหัดเป็นปืนแรกเลยนะครับก็มันก็เล่นช่ำนะก็เล่นเล่นรู้เรื่องอยู่จะของแต่งแบบไหนก็เล่นได้นะครับ ปืนนี้บอกได้เลยว่าสู้ได้ทุกปืนนะครับระยะกลางใกล้เอ้ยระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลเนี่ยได้หมดนะครับแต่ว่าระยะไกลค่อนข้างจะมีข้อจำกัดนิดนึงด้วยที่หนึ่งปืนมันลั่นไวแล้วมันจะมีส่ายบ้างเล็กน้อยถ้าคุมปืนไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแนะนำให้เล่นเลยแค่ระยะใกล้กับระยะกลางพอนะครับระยะไกลเอาพวก แอล เอ็ม จี พอนะครับผม ของแต่งก็ตามนี้เลยนะครับเน้นเอ่อโยกไวนะครับเน้นโยกยิงนะครับเพราะปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืนตั้งแต่ buff มามันเป็นกึ่งกึ่งกึ่ง attacker กึ่ง เอ อาร์ นะครับ เอ็นเอียงไปทางแบบ attacker สักเจ็ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ อาร์ สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าปืนมันลั่นไวมากนะครับแปดสิบหก จะคือแบบว่าพอใกล้ๆเทียบเทียบ คิว คิว ไนน์ เลยนะเอ้ยไม่ใช่ คิว คิว ไนน์ ว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ นะครับผมใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วก็ความแม่นยำก็โอเคคล่องตัวก็โอเคมากนะครับสำหรับ เอ อาร์ นะครับระยะยิงก็ใส่ mono อันเดียวก็รู้เรื่องนะครับปืนก็โคตรนิ่งเลยนะครับเพราะปืนมันเนี่ยถ้าเล่น gyro มันนิ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับไทยี่ห้านะครับของแต่งตามนี้เลยนะครับ กระบอกต่อมาที่จะให้เป็นเอ่อที่ดีที่สุดใน เอ อาร์ อีกหนึ่งกระบอกก็คือ เอ็ม สิบสาม เอ็ม สิบสาม ทำไมต้อง เอ็ม สิบสาม ครับผม หนึ่งเลย เอ็ม สิบสาม บิวได้หลายสายครับ สายแรกคือสาย เอส เอ็ม จี ก็คือเน้นแบบ คือแต่งแบบนี้เลยนะครับนะหรือว่าจะเอาเป็นพวกอ่ะประมาณนี้ดีกว่านะครับ เน้นแต่งแบบนี้เลยนะครับ ความคล่องตัวก็จะสูงหน่อย แปดสิบหก นะครับ แต่ก็อาจจะไม่เท่าไทยยี่สิบห้าเมื่อกี้เนาะแต่ว่าปืนมันโอเคจริงนะครับ แต่ถ้าแนะนำ patch นี้ผมว่าไทยยี่สิบห้ายังไงก็ไต่ rank ง่ายกว่านะครับผม ด้วยความที่มันใส่แม็กสี่สิบสองแล้วกระสุนมันเยอะกว่าสองนัด ถามว่าสองนัดเนี่ยบางทีเห็นผลไหมบางจังหวะมันเห็นผลนะครับ แต่เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันดีกว่า อันนี้ห้านัดตายนะครับ แต่ลั่นไวกว่าสองหน่วย อันนั้นสี่นัดตาย แต่ลั่นช้ากว่าสองหน่วยนะครับ อันนี้ระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลยิงนิ่งมากนะครับ จะแต่งสายแคมป์สายอะไรก็ยิงได้หมดนะครับ นะอันนี้เป็นของแต่งสายบุกนะครับ ถ้าสายแคมป์นะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแรงดีดมากก็เปลี่ยนเป็นแม็กพวกแม็กหกสิบก็ไปแคมป์ได้แล้วนะครับ ยิงยาวๆใน hardpoint นะครับ สำหรับ เอ็ม สิบสาม ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะปืน meta ใน เอ อาร์ ก็จบไปแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดู เอส เอ็ม จี กัน เอส เอ็ม จี เนี่ยผมบอกเลยว่าผมให้ไม่กี่กระบอกจริงนะ patch นี้ patch นี้อันดับหนึ่ง ความนิยมและความเล่นง่ายที่สุดผมให้เป็น พี เก้าสิบ นะครับหรือ ซี บี อาร์ โฟร์ นะครับทำไมต้องเป็นกระบอกนี้มันโกงยังไง หนึ่งเลยมัน buff มาครับผม แรงดีดน้อยมาก ยิงไกลนิ่งนะครับผมถึงค่าควบคุมจะแค่ สามสิบเก้า แต่ยิงไกลนิ่งมากนะครับ แล้วก็แม่นยำสูงนะครับผมระยะยิงเยอะนะครับ ความคล่องตัวก็โอเคนะครับ เวลาเล่นจริงๆเนี่ย ปืน movement ค่อนข้างดีนะครับ พอๆกับ คิว คิว ไนน์ ที่ไม่ใส่ เอ้ยไม่ใช่ คิว คิว ไนน์ พอๆกับ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ที่ไม่ใส่เอ่อด้ามจับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เลยนะครับ พอๆกันนะครับ ถามว่ามันโกงยังไงกระสุนเยอะเหมือนแบบยุคใครเล่นมานะ จะทันใครทันยุค พี พี สิบเก้า Bizon เข้ามาแรกๆพอๆกันเลยครับ แต่ว่าอันนี้จะโกงกว่าตรงที่ว่ามันลั่นไวกว่า แล้วก็แม่นยำเยอะกว่าเอ้ยแม่นยำพอๆกันนะครับระยะยิงก็พอๆกันนะครับ ปืนนิ่งพอๆกันอารมณ์เหมือน พี พี สิบเก้า Bizon ในยุคทองของมันอะแต่ตอนนี้มันก็เป็น ซี บี อาร์ โฟร์ แล้วเนาะคนเล่นเยอะครับ คนเล่นเยอะบอกเลยนะครับ ปืนนี้แนะนำให้ไปเล่นกันนะของแต่งตามนี้เลยนะครับ คือปืนนี้มันไม่ต้องบุกมากนะครับ เน้นแต่งแบบตั้งรับก็ได้นะ แต่งแบบเน้นนิ่ง เน้นระยะยิง เน้นแม่นยำเวลาสเปรย์ไกลๆ มันจะได้เข้าเป้าเนาะ อีกกระบอกหนึ่งครับที่ผมให้เป็น The Best สำหรับหนึ่งในใจผมและหนึ่งในใจทุกๆคนก็คือ Fennec ครับผม ทำไมต้องเป็น Fennec Fennec เนี่ยทำไมไม่เป็นอันดับหนึ่งใน เอส เอ็ม จี ตอนนี้ ตามจริง มันโกงพอๆกันเลยเผลอๆ Fennec โกงกว่านะ เพราะอะไรหนึ่งเลย ถ้าคุมแรงดีดเป็นรู้จังหวะรู้ใจปืน Fennec โกงที่สุดใน เอส เอ็ม จี แล้วครับตอนนี้ผมบอกเลย ผมให้ได้เลยว่าโกงสุดนะครับหนึ่งเลยปืนแม่งนิ่ง ถ้าคุมเป็นนะ ปืนมันนิ่งมากไม่มีแรงดีดแนวนอนนะครับ แล้วก็ปืน damage คงที่นะครับผมแล้วก็ เรียกว่าอะไรล่ะ ความคล่องตัวสูงมากนะครับผมคือเล่นได้แบบชิวๆไต่ rank ยาวๆอ่ะถ้ามันไม่โดน nerf อีกรอบก็คือเล่นได้เกือบทุก season นะครับ ประมาณนี้นะครับของแต่งตามนี้เลยนะครับผมนะอาจจะดูแบบ มือใหม่ที่เข้ามาเล่นอาจจะดูแบบเฮ้ยพี่ควบคุมน้อยไปเปล่าดีดไปไหมถ้าไม่ถ้าชอบแบบอ่าปืนให้มันนิ่งๆขึ้นมาหน่อยก็ถอดถอดพันท้ายออกนะครับ มาใส่เป็นอ่า Operator Foregrip นะครับ แต่ว่าความคล่องตัวก็จะลดไปประมาณ เอ่อกี่หน่วยวะสี่หน่วยนะครับถามว่าเห็นผลไหมเห็นผลนะเพราะว่าอันนี้มันบวกความเร็วเคลื่อนที่เนาะ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ใส่มันก็เห็นเห็นนะ สองเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะครับสำหรับสาย Attacker นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสาย เอส เอ็ม จี นะครับสายต่อมาเป็นสายอะไรวะ สาย แอล เอ็ม จี นะครับ แอล เอ็ม จี ซีซั่นนี้ผมไม่ค่อยได้ติดตามนะ แอล เอ็ม จี แต่ถามว่ากระบอกไหนเล่นได้บ้าง อันดับหนึ่งเลยผมก็ต้องให้เป็น Hooker ว่ะยังไงก็ Hooker แน่นอนนะครับแล้วก็ พี เค เอ็ม ถามว่าดีไหม พี เค เอ็ม ผมมองว่าโอเคนะปืนมันโอเคมากเลยนะครับ มันไม่ได้แย่นะแต่มองว่า damage เท่านี้อัตราการลั่นเท่านี้แม่นยำเท่านี้ระยะยิงเท่านี้ควบคุมเท่านี้นะครับแต่ความคล่องตัวแค่ยี่สิบแปดอะ สู้คุณไปเล่น เอ็ม โฟร์ แอล เอ็ม จี ไม่ดีกว่า เอ็ม โฟร์ แอล เอ็ม จี แต่งเป็นสาย เอ อาร์ ได้นะครับ อาร์ พี ดี ก็แต่งสองร้อยนัดได้คือทำได้ดีอ่ะดีกว่านะครับคล่องตัวก็เยอะกว่านะครับ ถ้ามันจะอืดขนาดนั้นอ่ะผมว่าจับ snipe เถอะนะถ้าจะอืดประมาณนั้นนะเพราะเผลอ snipe วิ่งไวกว่าด้วยนะประมาณนั้นก็ได้ครับ ยังไงก็แนะนำเป็น Hooker นะแผ่นนี้นะครับผม อาร์ พี ดี ของแต่งตามนี้เลยนะครับเล่นได้เหมือนกันนะเล่นได้เกือบทุกกระบอกนะครับ แอล เอ็ม จี ในซีซั่นนี้แต่เด่นๆเลยก็จะเป็น Hooker นะครับของแต่งตามนี้เลยนะครับ Hooker เรารู้ๆกันอยู่ครับใครมี skin แดงนี่แม่งใช้ได้ยาวยันลูกบวชอะนะ แล้วก็ เอ็ม โฟร์ แอล เอ็ม จี ผมแต่งประมาณนี้นะครับ พี เค เอ็ม ผมไม่แนะนำแล้วกันนะในซีซั่นนี้ รอซีซั่นหน้าดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับ พี เค เอ็ม นะครับสายต่อมาครับผมเป็นสาย Sniper Rifle นะครับ หรือ เรียกว่าเป็นสายปืน snipe ของเรานั่นเองปืน snipe ใน patch นี้เนี่ย ผมให้ไม่กี่กระบอกว่าที่น่าเล่นนะ หนึ่งเลยอันดับหนึ่งที่ครองใจทุกคนหลายซีซั่นหลาย หลายแบบว่าหลายหลาย หลายศตวรรษหลายซีซั่นเออพูดเลยก็อุ้ยเออพูดไม่ถูกว่ะคือแม่งดีอ่ะแค่นั้นนี่ คือมันดีอ่ะนะครับคือให้ได้เลยว่า ดี แอล คิว เนี่ยเป็นหนึ่งใน snipe ในใจของทุกคนอีกหนึ่งกระบอกนะครับด้วยความที่ว่ามันโกงอยู่แล้วนะ scope เนี่ยเล็งง่ายไม่ว่าจะเป็นแบบถ้าเป็น skin Holiday อันนี้ใช่ไหมมันก็จะเล็งง่ายไปอีกนะครับ scope จะ smooth นะครับแล้วก็ลื่นปืนลื่นมากนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ skin เดิมๆหรือเป็นพวก skin กระดูกเนี่ย scope จะพุ่งๆหน่อยนะครับแล้วแต่คนจะเลือกใช้กันชอบ scope smooth หรือ scope พุ่งเนี่ยก็ไปหาเลือกใช้ได้แต่ละ skin กันนะครับ มันไม่ได้มีผลต่อการยิงบ้างนักนะแต่มันมีผลต่อการแบบ quick zoom หรืออะไรเงี้ยนะมีผลต่อการ aim ของแต่ละคนด้วยนะครับของผมก็ไม่มี Holiday นะครับเกือบได้แล้วนะครับแต่ขาดประมาณ สามพัน ซี พี นะครับก็เลยไม่ได้นะครับผม เลยบอกว่า แนะนำแล้วกันนะครับสำหรับปืนพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ ดี แอล คิว ของแต่งตามนี้เลยเออแล้วซีซั่นซีซั่นสองซีซั่นสองซีซั่นที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าอะไรล่ะ มันเป็นซีซั่นที่ buff ดี แอล คิว มาด้วยนะครับ จาก damage หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ใน บี อาร์ ใน เอ็ม พี ยิงนัดเดียวขี้แตกแน่นอนนะ ผมบอกเลยนัดเดียวนี่แม่งแบบ คือแบบยิงกันให้ตายโห้งกันไปเลยอ่ะ เออ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะพูดไงว่ะ ปืนแม่งดีจริงนะครับ แล้วก็กระบอกอื่นที่ยังเล่นได้นะ โลคัสก็เล่นได้นะเว้ยคุณผู้ชม โลคัส เอ็กซ์ พี อาร์ นี่ก็ buff มานะ แต่ผมไม่ได้เล่นนะครับ มันคนที่มี skill regen เขาส่วนมากเขาจะเล่นกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนะ ผมไม่ได้อะไรอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว snipe อย่างงี้ เอส วี ดี ก็ดีนะครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดนะ เหมือนพวก อ่า Barrett กับ เอส วี ดี เนี่ยเก่งนะ เป็นปืนที่ดีนะครับ แต่เวลาใส่ อ่าลำกล้องยกไวซูมไวเนี่ย มันจะลดระยะ damage ซึ่งยิงไกลแล้วบางทีแม่งไม่ค่อยตายนะครับ แนะนำแผ่นนี้ก็เป็น ดี แอล คิว Locus Arctic นะครับ Arctic ก็ของแต่งผมใช้ตามนี้นะครับผมนะ Locus แต่งไว้ป่าววะ อ่ะ Locus แต่งไว้นะครับ ใช้ตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยอีกสายสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำที่เอาไว้ไต่ rank นะครับ แล้วก็เป็นปืน meta ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือ เค อาร์ เอ็ม สองหกสอง นะครับ ในปืนที่ผมบอกเลยว่าต้องย้ำนะครับ ถ้าฝึกเล่นแล้วเก่งและชำนาญ โคตรโกงแบกทีมได้สบายได้ทุกโหมดนะครับ ผมบอกเลยนะ คือจะโกงอ่ะจุกเป็นยิงเป็นอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเจอ snipe ล็อกระยะไกลก็แบบแทรกซึมไปเรื่อยจนไปถึงระยะเผาขนแล้วก็ยิงแม่งตายได้อะผมบอกเลยแค่นี้ปืนแม่งดีมากนะปืนนี้ถ้าเล่นเป็นนะ ย้ำถ้าเล่นเป็นนะครับ ใครแบบว่าอยากดูคลิปสอนเล่นอะไรของผมเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่คลิปเก่าๆในช่องเลยนะครับ กดไปที่ช่องแล้วก็เลื่อนหาเอานะ มีสอนเล่นลูกซองนะครับ สอนเชิงสอนอะไรนะไปดูเอานะครับ เพื่อเป็นแบบเออแนวทางสำหรับมือใหม่เนาะ แต่แนะนำก็ไม่ต้องไปดูกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนเก่งๆจะเยอะนะครับ แล้วผมจะเล่นยากเนาะ เออ หยอกหยอกหยอกไปดูกันได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืน meta นะ ปืนพวกนี้ก็ผมแนะนำนะ เอส เค เอส นะครับ Marksman นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ ผมก็เลยแบบไม่มีของแต่งไม่มีอะไรแบบว่าแนะนำคุณผู้ชมได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับปืน meta ในซีซั่นนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ